สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิฟกันอีกครั้งนึงแล้วนะคะ และนี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ลัคนาธนูประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ หกสี่ นี้เนาะ ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ครึ่งปีหลังนะคะ ของปี หกสี่ อย่างเป็นทางการนะคะ ก็รักษาเนื้อรักษาตัวนะคะ ด้วยสภาวะเนาะปัจจุบันนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีหลากหลายเนาะสายพันธุ์นะคะ ที่เข้ามาสู่ประเทศไทยนะคะ ก็ยังไงดูแลตัวเองดีๆนะคะ ป้องกันตัวเองนะคะจากโรคภัยแล้วก็นะคะ สิ่งอะไรที่มันเป็น toxic กับตัวเองเนาะดูดีๆนะ เป็นห่วงนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะคะ พลังงานนะคะของราศีธนูลัคนาธนูกันค่ะโอเค ไพ่พลังงานหลักนะคะของชาวราศีธนูลัคนาธนูคือ หก ไม้เท้านะคะ ช่วงนี้ก็แลดูเหมือนใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆเนาะ ชาวราศีธนูนะคะ สำหรับในหลุมของคนมีคู่นะ ก็ยังคงแบบว่าจับมือไปด้วยกันนะคะ ยังไม่ได้แลดูเหมือนจะมีปัญหาอะไรมากมายนักเนาะ ใน ในช่วงที่ผ่านมานะคะ หรือไม่อาจจะได้เคลียร์ปัญหาคาใจอะไรกันไปแล้วก็ได้เนาะ อาจจะมีตัวช่วยนะคะ ให้เขาเข้ามาช่วยเคลียร์เนาะ อดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ยนะ ชาวราศีธนูก็นิ่งๆไหมนะคะ ก็ยังสังสรรค์เนาะ มีการพบปะเพื่อนฝูงนะคะมากขึ้นนะคะ ได้อยู่กับสังคม ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ บางคู่นะคะ อาจจะได้แบบเนาะ พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ได้มากขึ้น มีความแน่นแฟ้นมากขึ้นนะคะ อาจจะแลดูเหมือนอาจจะเบื่อหน่ายนะคะ พอไพ่มันขึ้น The Hierophant ค่ะ บางคู่บางท่านคุณอาจจะดีลกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อยๆนะ ปลงๆกับมันแล้วนะคะ ก็เป็นยังไงก็คงเป็นอย่างนั้นนะคะ คุณคงไม่ได้ฝืนนะคะ ความรู้สึกอะไรของตัวเองมาก ก็ยังรู้สึกแบบโอโอเคอยู่ แต่ระมัดระวังเรื่องคำพูดนิดหนึ่งนะคะ ราศีธนูนะคะ ช่วงนี้คุณอารมณ์เหมือนแบบนะ เกรี้ยวกราด เกรี้ยวกราดนะคะ อาจจะทำให้นะคะ คู่ของคุณนะคะน้อยใจนะคะ อย่างนี้ได้ในเดือนนี้ล่ะคะ จะเป็นยังไงกันต่อนะ สองเหรียญตามมาด้วย สี่ไม้เท้าค่ะ หนึ่งเหรียญ โอ้ จะมีเรื่องราวดีๆนะคะ สี่เหรียญนะ นะคะ เข้ามาหานะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ เป็นความเข้าใจ เป็นความเข้าอกเข้าใจ เป็นความมั่นคง เป็นความรู้สึกที่แบบ เฮ้ย เออ มัน มันอยู่ในเกณฑ์ที่ชุ่มฉ่ำนะคะ สี่เหรียญนะ บ่งบอกหมายถึงความรู้สึกที่ยังแบบ เออ ยัง ยังอาจจะแบบไม่ได้ใส่เต็ม ไม่ได้ให้เต็มร้อยนะคะ แต่คุณรู้สึกว่าก็ยังเป็นคนคนนี้แหละที่คอยดูสถานการณ์เนาะว่าสามารถจะไปกับคุณได้ไหมนะคะ เพราะเขาค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงนะ ความรักที่ดีให้กับตัวคุณเองนะคะ The Lover นะคะ คุณอาจจะดีลนะ อยู่กับชาวราศีเมถุนนะคะ หรือไม่นะ คุณก็ อืม พยายามสร้างความมั่นคงไหม เป็นแห่ง เป็นเดือนแห่งการพูดถึงความมั่นคงของความรักนะคะ ในการประคับประคองเนาะ ในเรื่องการเก็บเงินด้วยนะ นะคะ เหมือนจะมีโปรเจกต์นะคะ ใหญ่ๆร่วมกันนะคะ ในช่วงนี้เนาะ ชาวราศีธนู อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ ว่าในเดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นอีกนะ สามไม้เท้านะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันได้ด้วยนะ Death นะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกค่ะ และอีกหนึ่งใบเนาะ ตามมาด้วยโหเหรียญเยอะไปเต็มไปหมดเลยนะคะ เหมือนช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องราวเก่าๆด้วยนะคะ The Death เนาะ Death นะคะ มาบ่งบอกหมายถึงเราควรจะจบเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวที่มัน toxic หรือว่าความคิดมากก็ได้นะคะ Death อาจจะพยายามที่แบบ refresh นะคะ ความรู้สึกใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆด้วยกันเนาะ เพราะไพ่รอบข้างเนี่ยค่อนข้างที่จะมาบอกว่า คุณพยายามที่จะลืม สิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับคุณ พยายามที่จะลืมสิ่งที่เคยรู้สึกไม่ดีต่อกัน อะไรเงี้ยนะคะ โดยการที่จะสร้างความรักครั้งใหม่ สิ่งดีๆนะคะ ร่วมกันนั่นเองเนาะ เจ็ดเหรียญหมายถึงมันใช้ระยะเวลามากๆเลยนะคะ มันต้องบ่มกันอีกสักรอบนึงเนาะ กว่าให้ความรักครั้งนี้มันสุกงอมเนาะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานในฝั่งของ อ๋อ sorry คู่ของชาวราศีธนูลัคนาธนูเป็นยังไงบ้างนะคะ Death อะกิ๊บกลัวอย่างเรื่องคือแบบอยู่ดีๆก็มีเรื่องเดิมๆ คนเก่าๆอะไรเงี้ยวนๆกลับมาก็นะคะ ธนูอย่าคิดมากนะ ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆดูไปเนาะ ขึ้นห้าไม้เท้านะคะ โอเค พลังงานในฝั่งของคู่ชาวราศีธนูลัคนาธนูเป็นห้าไม้เท้า ช่วงนี้เขาแลดูมีความวิตกเนาะ มีความคิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์นะคะ กิ๊บไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวกิ๊บต้องให้ไพ่ขยายนะคะ ห้าไม้เท้าหมายถึงความขัดแย้งนะ ขัดแย้งในตัวเองก็ได้นะคะ ไม่อยากที่จะเดินไปด้วยกัน ไม่ได้อยากที่จะไปไหนด้วยกันต่ออะไรแบบนี้ โอเค มา เขาคิดยังไงกับชาวราศีธนูลัคนาธนูคะ ขอไพ่หน่อยนะ เก้าถ้วยนะคะ ตามมาด้วย The Devil นะ คุณอาจจะดีลกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ สี่ดาบค่ะ ช่วงนี้เหมือนคุณจะเดินหน้านะคะ แต่เขาจะถอยหลังเนาะ เขาแลดูเหมือนเป็นคนที่ไม่ได้อยากที่จะพัฒนาหรือพร้อมที่จะไปกับคุณนะคะ เดินหน้าหนึ่งก้าวถอยหลังสองก้าวนะคะ เหมือนผู้นำ อุ๊ย ขอโทษค่ะ <laughs> อิน อิน อินข่าวนะคะ โอ๊ย ตายแล้วเดี๋ยวช่องโดนปิดหรือเปล่า โอเค ห้าดาบ The Star เขารู้สึกว่ามีบางอย่างที่เขาค่อนข้างที่จะ ไตร่ตรองแล้วแหละว่า ไปกับคุณได้ค่อนข้างที่จะยากนะคะ กิฟขอบอกแบบนี้เนาะ เพราะไพ่มันขึ้นทั้งห้าไม้เท้าแล้วก็ห้าดาบ มันหมายถึงความสัมพันธ์ที่ อืม ค่อนข้างที่จะขัดแย้งกันในเชิงการกระทำแล้วก็คำพูดด้วยนะคะ ทัศนคติอารมณ์บางอย่าง แต่เขาพยายาม refresh เนาะ The Star อาจจะดีกว่าชาวราศีกุมลัคนากุมได้นะคะ แต่พอ refresh ไป refresh มาเนี่ย ความสัมพันธ์มันเริ่มเหมือนแบบ ไม่มีใครสามารถ ได้ดั่งใจไปเสียทุกเรื่องอะเนาะ ธนูไม่สามารถเป็นดั่งใจดั่งหวังของคู่ของคุณนะคะ เลยทำให้ช่วงนี้เนาะ เขาแหละดูค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมากวิตกกังวลนะ เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ว่าจะไปต่อดีไหม แต่ด้วยความผูกพันนะ เขาเลยเลือกที่จะจับมือกับคุณไปต่อนะคะ The World หมายถึงต่างคนต่างอยู่ หรือว่าอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ The World หมายถึงนะ คนที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ภูมิพร้อมนะคะ ในเรื่องของตัวเอง เวลานะคะ เหมือนเขารักตัวเองมากขึ้น หรือไม่ธนูแบบไปทำบางอย่างให้คู่ของคุณผิดหวังหรือเปล่า นะคะ ต้องดูกันนะคะว่าผิดหวังเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวกิ๊บขอขยายนิดนึงเนาะ ผิดหวังเรื่อง อืม บางทีอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องทัศนคติ ความคิดนะคะ ธนูคิดเยอะคิดลบนะคะ คู่ของคุณอาจจะไม่ค่อยเซนส์นะคะ กับอะไรแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงาน outcome นิดนึงค่ะ outcome มาบอกอะไรคะ แปด ใบนะคะ สามถ้วย The High Priestess ค่ะ เก้า ไม้เท้า แล้วตามมาด้วย หนึ่ง ถ้วยนะคะ หนึ่ง ไม้เท้า โอเค ยังดี ยังดี ยังไปได้อยู่นะ อาจจะมีความตึงเครียดนะคะ ของความรู้สึกบางอย่างนะ กิ๊บว่าคู่ของคุณก็คิดมาก คุณแล้วก็เป็นคนคิดมากเช่นเดียวกันนะคะ ช่วงนี้ก็ทำอะไรเนาะ รายงานกันหน่อย บอกกันหน่อยนะคะ ไม่ใช่อยู่ดีต่างคนต่างทำอะไรตามอำเภอใจ ต่างคนต่างเงียบนะคะ ก็ ยังเป็นครอบครัว ยังเป็นคนที่รู้สึกดีต่อใจ ยังเป็นคนที่แบบอยากที่จะทำอะไรลงมือร่วมกันเนาะ ขึ้นหนึ่งไม้เท้ามาทั้งหมดสองใบเลยนะคะ มันบ่งบอกได้ชัดเจนว่าหมายถึงว่ามันจะมีการสร้างอนาคตอะไรร่วมกัน วางแผนอะไรร่วมกัน แต่ดูเหมือนแล้วคู่ของธนูยังไม่ค่อยพร้อมณตรงนี้ แต่ธนูเป็นคนที่มุ่งไปข้างหน้านะคะ ยังไม่ค่อยได้ฟังอะไรนะคะ จากปากของคู่ของคุณเท่าไหร่ อย่าตัดสินใจเร็วนะ ช่วงนี้นะคะอาจจะทำให้เนาะ เกิดปัญหาคาราคาซังนะคะ ปัญหาเขาเรียกว่าอะไร เกี่ยวกับเรื่องความก้าวหน้าเนาะ ของความสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะ มันอาจจะถอยหลังอะ เดินหน้าหนึ่งก้าวถอยหลังสองก้าวตามที่กิ๊บบอกนะคะ ทำอะไรปรึกษาคู่รักนะคะ ให้กำลังใจกันนะคะ พูดคุยกันด้วยเหตุและผลนะคะ ช่วงนี้ธนูอย่าใจร้อนนะ ใจร้อนอาจจะทำให้นะคะ พลาดโอกาสสิ่งดีๆนะคะ ที่มีอยู่ตรงหน้าหายไปเลยก็ได้นะ เพราะคู่ของคุณน่ะแลดูเหมือนมัน มันมีความขัดแย้งอะไรลึกๆในตัวคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆเลย คุณต้องไปหาคำตอบนี้แทนกิฟต์ด้วยนะคะว่า มันไปต่อด้วยกันได้จริงๆไหม มันไม่ฝืนกันจนเกินไปใช่ไหม แต่กิฟรู้สึกว่าเออ มันก็สามารถไปด้วยกันได้ แต่มันไม่ได้สนิทใจ แล้วก็มันไม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมสักเท่าไหร่นะคะ เหมือนอยู่กันเพราะความผูกพันมากกว่า อืม พลังงานของคนโสดนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนู ขอไพ่หน่อยค่ะ ช่วงนี้คุณรู้สึกขี้นอยนะคะ คุณรู้สึกเบื่อไปหมดเลยนะคะ จับจดกับอะไรไม่ค่อยได้เลยนะ คุณรู้สึกว่าคุณทำงานหาเงินนะ ใช้ชีวิตนะคะ คุณอาจจะได้นะ พบเจอนะคะ เรื่องราวเดิมๆนะ หรือได้ดีลนะคะ กับคนรักเก่าๆของคุณได้เอง อาจจะได้ข่าวสารนะคะ คุณอาจจะได้พบได้เจอคู่ของคุณนะคะ แต่คนคนนี้เนาะค่อนข้างที่จะมีแผลอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ คนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่คิดว่าจะเข้ามาอยู่ในชีวิตนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าแผลของคุณก็ค่อนเยอะ ค่อนข้างที่จะเยอะ เป็นคนที่เจ็บและจำนะ ชาวราศีธนูนะคะ เลยยังไม่ได้พร้อมที่จะคบหรือว่าลงรายละเอียดกับใครได้ง่ายๆเนาะในช่วงนี้ยังไงก็ เหนื่อยกับงานดีกว่า ช่วงนี้ราศีธนูจะค่อนข้างที่จะมีงานใหม่ๆ มีคนใหม่ๆเข้ามาจากการทำงานหรือพบปะพบเจอกันในวงสังคมนะคะ ที่อยู่กับเรื่องการทำงานของคุณเองนะ ให้คุณเปิดใจนะคะ เปิด เปิดตาเนาะ อย่าปิดตาแบบนี้นะคะ คนเก่าคนใหม่แยกแยะนะคะ คุณไม่สามารถเอาคนเก่ามาเปรียบเทียบกับคนใหม่ที่คุณจะได้เจอได้นะคะ อดีตมัน มันเจ็บปวดค่ะ มันทรมานใช่นะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะ คนใหม่คือคนใหม่นะจ๊ะ คือหนังเรื่องใหม่นะจ๊ะ ไม่ใช่หนังเรื่องเก่าที่คุณสามารถเอามาหยิบยกหรือว่าเปรียบให้มันเหมือนกันนะ แล้วยังไงต่อ คุณตั้งแง่แหละ คุณพยายาม refresh ตัวเองนะคะ ความรักครั้งนี้อาจจะ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆ ค่อยๆเติบโตนะคะ ในแบบที่มันควรจะเป็นเนาะ แล้วคุณก็เป็นคนช่างเลือกเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ ชาวราศีธนู ถามว่าเลือกแล้วดีไหม คุณอาจจะได้พบเจอกับคนที่ทำงานอยู่ในนะคะ สถานที่ราชการเนาะ ตำรวจ ทหารนะคะ นักการเมืองได้ด้วยนะนี่ The Emperor ชาวราศีเมษ ลัคนาเมษนะคะ ถามว่าคุณสามารถสานสัมพันธ์ได้ไหม ระมัดระวังเรื่อง การตกไปเป็นนะคะ มือที่สามของใครนะคะ ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ธนูไม่ค่อยพ้นเกี่ยวกับเรื่องมือที่สามเลยนะคะ Six of Cups ค่ะ คุณค่อนข้างที่จะผูกพันหรือว่าได้คุยกับเขาสักระยะหนึ่งแล้วคุณรู้สึกว่า โอ้ย คนนี้ดีจังเลย คนนี้เป็นคนที่แบบอาจจะเคยพบเคยเจอกันมานานนะคะ เป็นผู้ใหญ่แน่นอนค่ะ คุณอาจจะได้นะคะ คู่ชีวิตที่อายุมากกว่าก็ค่อนข้างที่จะหลายปีอยู่เนาะ ก็สามารถสละโสดได้อยู่นะคะ ก็อยากให้คุณได้รีเซ็ตนะคะ ความรู้สึกในใจของคุณไปนะ มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอคนดีๆเนาะ ถ้าคุณได้ความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มาบวกกับความสดใส ความใจร้อนของคุณ คุณอาจจะได้ความใจเย็นจากเขามาก็ได้นะคะ โอเค ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่เดือนหน้า ไปก่อนนะคะ ธนู บ๊ายบายค่ะ